สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมดทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกันคือเก่ากับหมอบ้านนอก สิมาซอยซี้นพี่น้องเอ้ย ซอยซี้นอยู่เฮือน เฮือนบุญพี่น้อง ไปเลยพี่น้องเอ้ย ซอยซี้น ไปเข็นมาอยู่บ้านน้ำบ่อ เพิ่นเอามาบ่ได้ปาดบ่ได้หยัง มันหลายดวงโพด ตัวนี้แพงไว้
บ่
ฮะ
ร้อยเนาะ
บ่ฮอด ไปให้เขาเฮ็ดให้ 10 ให้เขาตีให้ตะกี้ 15,000 พ่อเฒ่าผู้ผาตีให้ทำอิฐผู้ 15,000
เล็บกะปังปังปัง
ไปตีซุมื้อนี่พี่ทอง
บ่าวสาเพิ่น
เบิดแล้วตัวนี้
ตีอยู่หน้าบ่ อยู่บ้านน้ำบ่
อยู่น้ำบ่อน้ำมะเกลือพุ่นละ เหมือนใส่อยู่ในหม้อพุ้น ยังจุ่มอยู่ในหม้อพุ้น ไปมาบ่ทันได้ซอยพอตอนเนาะ ข่อยก็ได้ งานซอยซี้นอันนี้พี่น้อง อยู่เฮือนแจกเฮือนบุญพี่น้องเอ้ย มื้อสุดท้ายมื้อนี้
อยู่ละเทิงนี่เขาได้เฉพาะได้นี่
นาน
เอาเพิ่นลงมาต้มแล้วนี่
บ่
ฮอดมื้อเพิ่นบ่
ร้อยร้อยนะครับ มาเลี้ยงไง
เออ ผู้ถือ
แต่เด็กๆ จนแจ้ง
เออ ถือเลขยัง
ฮะ ถือเลขตัวซื้อแล้ว
ถือบ่ได้เงินบ่
ไกลๆ ตากตากนี่มันพวงเงียบเลยเนาะ
<laughs>
เอานี่น้ำเศร้า โอ้ย มันเว้าเพิ่นบ่ได้ เดี๋ยวไปเพิ่นเป็นเผาเลย
เอาแต่ <coughs> เด็กๆ ก็ยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง
อย่างนี้ ข้าวกินจองบ่ได้กินน้ำไปเฮา
ยังสิอยู่บ่ได้
ซอยหนัง
ไปใส่
เป็นตาเหนียวน่ะเนาะ เฮาต้มน่ะเป็นตาเหนียวว่ะ
เดี๋ยวผู้เจ้ามันเหนียวก็มันซิมเบิ่งติ
บ่ซิม เรียกเบิ่งกะฮู้แล้วน่ะ เบิ่งแต่จังหวะซอยน่ะ เหนียวตับ เหนียวตับ
ในการแนมน่ะนะ
ไม่ก็ไม่อีหลีแล้วเนาะ อารมณ์เสียละทางหน้า
บ่ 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 บ่
ปาด กินดังๆ บ่ แผนกซอยหนังต่างหากพี่น้องเอ้ย
ซอยหนังต่างหากแล้วก็ไปปนกับซี้นนะบัด
<laughs>
กระดูกมันเฮาดิ กระดูกนั่น
ได้บ่กระดูกนะ
คอยนี่นะพักกระดูก
สังเกตส่งเล่าเสือเล่าซักกระดูกนะบ่ต้องถามคนก็ได้สังเกตส่งก็ได้
นี่ก่อนหนึ่งมึงใหญ่น่ะ
กระดูกนะ
อันแบบว่าให้ห่อกลับบ้าน
ไปถอดเกรงใจได้หมอ น้ำซุปต้องแบบนี้
ตักไปนะผมมีเบิร์ดได้น่ะ
โอ้ยก็ยังแหละบ้านเนี่ยอยู่แต่บ้าน
แต่หัวค่ำคนเรา
นางงัวนางงัวลวกแล้วมาซอยพี่น้องก้อยนางอีก
นั่งกับนั่งฮ้อนๆพอดี
นางฮ้อนๆพอดีหย่ำตอนนี้มีคนน้อยหนึ่งตอนนี้ มองอัน
หยิบมาดู
อาเจ้านะต้องมีคนหล่น
ว้า โอ้ น้ำใส่กันนะ
มันจังมาเนียวบ่
เย็นเย็นเลยสิกลับไปนะ
แผนกซอยหนัง หนังข้อที่เราจังนาแท้
ยังรอบหนึ่งเพื่อเขาจ้วงถึงหมดสี่เขาไป ปืนแม่งตีถึงตีเท่านั้น
บ่ได้ไปแต่เฮิงมันบ่จักจุดมันแล่นไว้บ่ได้
มันจ้วรอบหนึ่ง
นี่คือว่าฮอดทาง สามแยกลึก
เขาจ้วงถึงสี่ก็ไปดู
ไปแต่เฮิงบรรจาร
ซอยหนังก็เป็นจังหวะอีก
ทางรู้จักจุด
มันแล้วเหรอเด้ทางนี้ว่างมือเลย
ได้ล้างมือเหรอ
เออมันล้างมือว่างมือเหรอเด้
เจ็บเนี่ย
แอวก็เจ็บ
ในพวก
แล้วเมื่อไหร่
ขอโทษที่ถึงชามันจะเด้อ
ง่ายคือไปไว้แต่ยังอยู่เลยนี่
ฮะ ยังในตัวนั้นจะใส่ธงแล้วตัวน่ะ ใส่ธงเจ้าหัน เลือดมันบ่ย่อยดอกตัวนั้นน่ะ เอาเออพี่เขาล้างเขาไก่เจ้าเด้
กลุ่มเลย
แถวนี้
ฝ่ายนี่จะมีเจ้าคนฝ่ายวะ
อืม
เสือนั่ง
ตอมนะ
จะไปซอยอีกบ่
เอาไปเบิดนี่
เอางัวไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่
ปลาค่ะ100 กิโล
อย่าว่าเอางัวเห็ด
ปลา15 โล
ปลานิ่นบ่ น้ำข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บเลย ข้าวปุ้นแล้วแล้วตะคำ
แล้วแล้ว
อยากลองเลย เรื่องไอ้ห้อยเลย
น้ำปลา
น้ำปลานิน นินจา
ตัวนางเป็นหมอ
โอ้ยนางยังหลายเลย แผนกซอยว่าแล้วเมื่อไหร่ล้างมือล้างอันนั้นเมื่อไหร่
เลือดแต่ผู้ตักแล้ว
แล้วแต่ผู้ตัก
โอ้น้ำหมอแห้งเนาะมันย่อยครบเลย
เอาหานาง
หมอยังสิคือปวด
เอาข้าวปุ้นมาลองเด้อตะคำจังหน่อย ปลาเหลืองปลาน้ำค่ำเนาะ น้ำข้าวปุ้น หมอต้มซีน อันนี้แนวซอยเนาะ แม่คารุน
ฮะ ว่าแกงงัวตัวหนึ่ง
แกงงัวตัวหนึ่ง อันนี้ค่ะแกงไก่มดคอก
แม่นเห็นน้ำกับ
ปลา
น้ำยาไก่บ้านเนาะ
เอาคาหนึ่งให้ในหัน
ไม่ให้ลูกว่า
ยังน้ำยาปลาต่างหากยาไก่ต่างหาก
แม่น
แหนคือบัวไล่อะนะเข็ม เป็นโตเลย
แบบนี้แหละ
ขาไก่กับโตตกบ่เอา
เอาโต๊ะมันได้ละ
อันแทนเพิ่นที่ไหนมันตกเพิ่นสิไปล่ามกันสิใส่ธงเพิ่น
เสียหาย
ถั่วงอกเขาเห็นอยู่บ่ครับเขาใส่อยู่
เห็น
นำกับปุ่นไปหน่อย
มาพี่น้องไปตาแซ่บบ่ค่ะ
ป้านำมันฮ้อน สิบ่แซ่บน้ำมันฮ้อนนี่บ่จ๊ะ
บ่ได้มาแล้วอ่ะบ่ได้
บ่ฮ้อนบ่คันบ่ฮ้อนน่ะแซ่บ
ฮ้อนฮ้อนกระดึกเบิ่งอยู่จองนั่นน่ะ
<laughs> สิลองน้ำข้าวปุ้นเจกับเราพี่น้อง
ลองอร่อย
จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บนี่ ลองเบิ่งพี่ตั้งโต๊ะนี่มากินนี่ก็ได้
คน ลืมสบายดีพี่น้อง
มาสบายดีก็ได้ก็ลองสิกิน ลองมาดู
ได้เป็นแซ่บอยู่
ไปตาย
เบิ่งน้ำเป็นตาแซ่บเลย
มาจัดให้กันได้กระดอก
มึงซีมมากัน ถ้าคำใส่ลายผลเนาะ แซ่บเลยแซ่บอยู่ซีมน้ำมันน่ะ จากนั้นคนมาลายมันสิบ่ทันเขาสิบ่ได้กินเหรอ กินก่อน
สิกินกันยากสิกินกันยากแล้วบัดนี้
กินและซอยเวียกับเจ้าระบาด
เก็บกินแล้วมันบ่คักเลย
แม่นมันบ่ขังเนาะ
ใช้ได้ย่อดิบ้า
ป้าสิกินหมดเดี๋ยวบ่ มันก็สิกินอยู่หมดมื้อแล้วคั่นน่ะ กินหมด
บ่ได้เปลืองยัง
บ่ได้เปลืองซีนก็บ่เปลืองให้กินหมดเนี่ย
ก็พูดจานเดียวบนมือเลย
อ๋อ แซ่บไปหรือ มาซอยซีนได้กินข้าวปุ้น ซีนบ่ได้กินซ้ำได้กินแต่ข้าวปุ้น ซอยก่อนสิ
ช่วยจักตอนแต่นี่ล่ะ
เจ้ามาแล้วซอยเป็น เพียงซอยผมเป็น
กินหมดนี่อิ่มหมดมื้อดีนะ ไปคำเห็ดล่ะ จานใหญ่โพด สิมาแต่เลิกกูบัก ลูกมาว่าสิมาแต่4 โมงแน่หักยาก
ไม่
ยาก
4 โมงครับ
อ่า
เขาคือกันแล้วบุกล้ากันแล้วว่าสิ
กล้าผ่าน ปกตินั้นคนอื่นนั้นบริยานนะ มันเล่าในผัดยา
เคยถามเคยถ่ายดีแล้ว
อะไรนอนไปอีกบัด5 โมงบัด5 โมงยังขี่ไว้อยู่
คนอื่นน่ะเด็กๆก็มาได้บ่
แม่ มาได้คนอื่นเนาะ เอาอยู่แคมทางกับบ่ได้ ให้ลูกทึ่นๆอยู่กับบ่ได้
มันเพิ่นนี่เดี๋ยวย่าน
อืม
โอ้ยแต่เราหยุดอยู่นั่นยังง่วงเบิ่งคนละบุนี้อยู่เนาะ
ฮ้อนลงซะกัน
ขันสาวหายใจอยู่แล้วก็ยังง่วงเบิ่งจักคนละบุนี้เนาะ เนาะ คือเราสิบ่ตาย
เมื่อเสียนะ
เออขันสาวหายใจงะ งะอยู่ก็ยังเบิ่งคนละบุนี้ยังเบิ่งอยู่เนาะ สาวหายใจแต่เช้าพุ่นเนาะ แล้วนึกอยู่บ่พุ่นน่ะ
แล้วก็ยังแนมอยู่บ่
อืม นึงแน่ยังฮู้จักเบิดดู พี่แต่ตอนเพิ่นว่าอโมว่าพี่เนาะ จะบำบัดเขาโล
โอ้ยน้ำมันออก จนมันยังหมดนะ
มือ
หมดมือนี่
อืม
อ๋อ ซอยซีนได้กินนะครับปุ่นไปกัน เอากลับเฮ็ดนั่นหมด ปุ่นละจานเกือบบ่หมด ป้าจะแหน่นท้องมาเลย
ไม่ต้องกินสกาว
ฮะ
นี่บ่กินสกาว
เออก็สแมน ปลาตัวพี่น้อง อิ่มขนาด อิ่มข้าวปุ้น ไปหากินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมาเยี่ยมสองคน ปบมาแล้วไกฮะ อยู่งานแจกพี่น้องเอ้ย งานแจกพี่น้องคนในบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง งานแจกพี่น้อง พี่น้อง งานแจกข้าวพี่น้องเอ้ย คนบ่ทันมาพี่น้องนี่ มีแต่พ่อครัวแม่ครัวนี่ โอเคพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาเพียงส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอบ้านนอกนำเด้อพี่น้อง มาเป็นพ่อครัวซอยซี้นมื้อนี้ แต่ได้กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย กินข้าวปุ้นแทนซี้นพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง